ครับสวัสดีครับท่านผู้เกียรติทุกทุกท่านผมรังสิตคงจันทร์ ฟังเพลงเพราะๆเพลงในอดีตเพลงอมตะ จาก GTV ทุกวันพุธตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงกลางคืน ในรายการเพลินเพลงกับอ้ายรังสิต ขอต้อนรับทุกๆท่าน ชมรายการนี้ จากสถานีแห่งนี้ ท่านจะได้ฟังเพลงที่ไพเราะ ตั้งแต่อดีตและปัจจุบัน เพลงอมตะ เพลงที่มีความหมายเพลงที่มีดนตรีที่ไพเราะ นักร้องที่ เสียงดี นักร้องซึ่งมีคุณภาพ พร้อมกับพูดคุยกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเพลงตามคำขอ นั้นแล้วอย่าลืมนะครับทุกวันพุธตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงกลางคืน Los Angeles Time อย่าลืม tune in มาที่ GTV ขอบคุณมากครับ